มัน มันได้ก็ช่างมันดิมันก็ยังตัวเตี้ยอยู่เหมือนเดิมไง พี่ พี่ไม่ต้องเครียดเพราะไอ้เนี่ยนะยังไม่เครียดเลย
น้ำเล่นใหญ่ค่ะ
พี่จะไปยุ่งอะไรกัน
ไม่ใช่คำว่าเล่นใหญ่ เฮ้ยอะไร
แม็กดีสมาธิดีนะแม็กสมาธิดีมากนะ
พี่
แม็กเอ้ยน้ำน้ำเอมน้ำเอมน้ำเข้าไปก่อนเลยค่ะลูก
ปล่อยมันตายไปแล้ว
เอาอะไรดีวะ อ๋อ จะจะกระโดดตึกตาย อ๋อไม่จะกระโดดสะพานตาย กระโดดสะพานตายอ๋อกระโดดตึกก็ได้ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้า
ยังยังยังสมาธิก่อนนะ เอม
น้ำ
อย่าเข้ามา
น้ำ
เอ็มอย่าเข้ามา
เอา
น้ำ
รองเท้าไปเป็นขอบตึกให้หน่อยสิ
น้ำ
ขอบตึกอยู่ตรงไหนเนี่ยเดินอยู่นี่มันหันหน้าหันซ้ายหันขวา
เอ็มอย่าเข้ามา
น้ำ
อย่าเข้ามาไม่เราโดดจริง
เป็นอะไร เธอเป็นอะไร
เราเห็นทุกคนเราฆ่าตัวตายเพราะเตี้ยได้แชมป์ เราอยากทำบ้าง อย่ามาห้ามเรา เตี้ยนั่นมันไม่สมควรจะได้แชมป์
น้ำชีวิตคนเรามันมีอะไรมากกว่าแชมป์นะเว้ย
ไม่
เขาก็บอกอยู่ไอ้เตี้ยนะเอาแชมป์ไปแต่มันจะมีงานไหม แกคิดดิวะ แกคิดดีๆแกตายไปอ่ะแล้วมันจะได้อะไรมันก็ยังเป็นแชมป์อยู่
อย่างน้อยมันก็ได้สามแสนห้า
น้ำทอดค่ะ
ทอด
ทอด ตายไปไม่ได้อะไรน้ำแก
มันได้นะสามแสนห้า
ฟัง ฟัง แกทำบาปมาเยอะขนาดไหน แกใช้ชีวิตเป็นคนเถอะแกตายไปแกไม่ได้เป็นคนอีกแล้วเชื่อเราเว้ย
น้ำได้สามแสนไม่พอ น้ำอยากกินทอดมันปลากายเยอะๆ
น้ำไปหาหมอไหม
อย่าเข้ามาเอง
น้ำไปหาหมอ
อย่าเข้ามาอย่า
น้ำหมออย่า
เอ็มไป
ไม่
เอ็มปล่อย
ไม่
ปล่อย
หยุด
เอมเต่า
ฮะ
เต่า
น้ำน้ำไม่ฟังก่อน
ปล่อยเอ็มปล่อย ปล่อย
ทำไมถึงอยากตายมากฮะ
เล่นเส้นที่เดิมอีกแล้วนะ
ฮะ
ทำไม
ทำไมทำไมถึงอยากตายนะ
เงินที่ได้มันไม่พอ
เอาไปทำอะไร
จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านอยากกินทอดมันปลากายเยอะๆ เอ็มไปซะ
หยุด ดูอันนี้ แกเห็นเต่าตัวนี้ไหม
ทำไม
มันเนี่ย พยายามจะคลานออกมา แล้วดูแกดิพยายามจะตายแกเป็นบ้าเหรอ มันเต่ามันก็อยู่แค่นั้นชีวิตมันอยู่แค่นั้นแกทำอะไรตั้งเยอะแกทำไมแกตายทำไมฮะ โง่ปะเนี่ย แค่ไม่ได้แชมป์เนี่ยนะชีวิตคนเรามันมีอะไรมากกว่านั้นบ้าวะน้ำเอาแชมป์แชมป์ไปแล้วได้อะไรก็เห็นไอ้เตี้ยมก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่ในคอนโดไม่เห็นมีเพื่อนเลย มันมาอยู่คอนโดงานก็ไม่มีดูแกดิงานก็มี
อย่างน้อยมันอย่างน้อยมันก็มีคอนโดมีตังค์ไม่ว่ามีตังค์เอ็มจะไปรู้อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำดอกชบา
ฮะ อยู่งานก็มีงานมีเงินก็มี
ก็ตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีเนี่ยมีเยอะแยะเลย
รู้ได้ยังไง
ก็รู้คนมีความสามารถเดี๋ยวมันก็มีงานเชื่อเราดิ
พูดไปก็เท่านั้นเองจะมาพูดทำดอกชบาอะไรเอ็ม
ฮะ ก็ไม่อยากให้ตาย
ตัวเองมีพร้อมทุกอย่างจะมาเข้าใจคนอื่นได้ยังไง
เข้าใจดิ
เอมกินเจ
ไม่ต้องตายหรอก ไปคิดมากเลยนะจริงๆไม่ได้แชมป์ไม่เห็นเป็นไรเลย นะ ชีวิตคนเราอ่ะมันสั้นเว้ย
เราอยากตาย
เฮ้ย ทำไมคิดได้แค่เนี้ยเราเราเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอ่ะตั้งสามเดือนในบ้านอ่ะเธอไม่ได้เป็นคนแบบนี้อ่ะ เฮ้ยชีวิตอย่างที่พี่แมวบอกเว้ยคนเราอ่ะต้องขยันสร้างบุญเว้ย ต้องขยันสร้างบุญเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องเริ่มเว้ยเริ่มจากการไม่ฆ่าสัตว์เจเว้ยเราสองคนจะกินเจด้วยกันไปตลอดชีวิต ดีไหม
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตดีไหมดีไหม
เราตายดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เราชอบกินหมู
น้ำเชื่อเราเว้ย
จบเรื่องนะคะ
เริ่มสร้างบุญตั้งแต่วันนี้เว้ย เราจะกินเจกันตลอดชีวิต สัญญากับเราสิน้ำ
อย่าทำแบบนี้
น้ำ ไป กินเจกันตลอดชีวิต
โอเคนี่เป็นการแสดงนะคะเทพเจ้า โอเค ดีนะคะดีนะคะ
สงสารพี่ภูมิอ่ะ
ตามเรื่องราว
สงสารพี่ภูมิอ่ะ
โดนว่าเนาะ
โอ้โห
นี่แกไม่ได้สงสารเหรอ
เดี๋ยวมีการมีการออกมาเลือกคืออะไร
เดือดแก มีการออกมาเรื่องมันมีแต่คำเบเบคำที่ดูง่าย
ก็ไม่คิดว่า
เออไม่ตอบว่าจะเรื่องคนได้กับคำ
ๆอ่ะค่ะ